สวัสดีครับพ่อผมเมียดคือเก่านะครับเมื่อนี้เขาใหญ่มาอยู่สาขาใหญ่นะครับ มีรถหลากหลายกว่าเก่านะครับไปผมพาไปเบิ้งมาเร็วๆกันเลยโซนนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะครับอ่าเป็นตัวเตี้ยทั้งแถบเลยนะครับอ่าพร้อมตัวเดียวตู้ทึบมีเบิดนะครับบ่ว่าจะเป็นรถเก๋งเขาก็มีนะครับตัวนี้ทรงถึกๆนะครับทรงสามสี่พันเขาก็มีหกเจ็ดพันเขาก็มีมีทุกแบบทุกสไตล์นะครับ อีโก้คาร์รถเก๋งขนาดใหญ่นะครับ มีทุกแบบทุกสไตล์ให้คุณเลือกนะครับ บ่ว่าจะเป็น Civic Accord อี เอ็กซ์ เขามีให้เบิดนะครับ เขามีทุกแบบทุกสไตล์เขาขายสุยางบ่ว่าป่าได้บ่อนี่ผมกสิขายอยากได้รถมือสอง มาพอผมได้ที่สาขา ในเมืองวินออโต้เขาจะอยู่ตรงข้ามปั๊มปตทนะครับอยู่ข้างศูนย์ เอ็ม จี นะครับ อ่าสังเกตง่ายๆโยเซนขาออกบุรีรัมย์นางรองนะครับอ่าเมื่อนี้ก็พาชมเท่านี้เดี๋ยวคันนี้ยังคืบหน้าเดี๋ยวผมจะมารายงานต่อครับเมื่อนี้ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ